สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทในลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีลิงก์สั่งซื้อมีสเปคด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อุปกรณ์จาก Olight นะครับ ใน Division O Knife นะครับ O Knife ก็จะเป็น Division ผลิต มีดอุปกรณ์ต่างๆ ที่นอกเหนือจากไฟฉายนะครับ O Knife ก็คือจาก Olight นั่นเองนะครับ Multifunctional Hatchet Hatchet คือขวานขนาดเล็กนะครับ ก็คือถ้าเป็น synonym คือ Tomahawk นะครับ ขวานเล็กอะนะ เราจะเห็นแบบ Wood Axe Pike Axe Battle Axe Tactical Axe อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นขวานลักษณะประมาณนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า hatchet นะครับ หรือจะเป็น tactical axe ก็ได้นะ ขวาน axe axe คือขวานนะเนาะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเป็น small axe compact axe เขาก็จะเปลี่ยนใช้คำเป็นว่า hatchet หรือ tomahawk แทนนะครับผม ตัวนี้จะมีจุดเด่นนะครับ ฟีเจอร์หลักๆ คือเป็น หัวของขวานเนี่ยจะเป็น ห้าสิบ ซี อาร์ สิบห้า MoV นะครับ ชื่อเต็มๆคือ X ห้าสิบ ซี อาร์ MoV สิบห้า นะครับ ถ้าเทียบเท่าก็คือจะเป็นเยอรมนีนะครับ เยอรมันเยอรมัน steel นะครับ คือ สี่หนึ่งหก ก็คือ ซี หนึ่งหนึ่งหก นะครับ เป็นเหล็ก stainless steel ในเยอรมันนะทางยุโรป ด้ามเป็น จี สิบ น้ำหนัก เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดห้า กรัมนะครับ หรือว่า ยี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ออนซ์ ชื่อรุ่นคือ Otacle A1 นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า this image is for reference only, actual product color may vary ก็คือบอกว่ารูปนี้เป็นการอ้างอิงลักษณะโดยรวมเท่านั้นนะครับ สีของอผลิตภัณฑ์อาจจะมีความแตกต่างจากหน้ากล่องนะครับนี่ครับ Otacle A1 นะครับผม ด้านหลังก็แบบนี้เลย ส่วนโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะครับ หรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ไปดู ในเว็บได้เลยนะ ผมให้ลิงก์ไว้แล้วนะครับ ไปไปดูกันเองเลยนะ อันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับ ไม่ได้แบบมาขายหรือว่าอะไรเนาะ นะครับ นี่จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ด้านหลังก็จะบอกว่า ในกล่องจะมีตัวขวานนะครับ อุปกรณ์นั่นเอง แล้วก็มีตัวซองนะครับชีส ตรงหัวมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งตัวที่เป็นขวานนะครับ ตรงนี้ด้านนี้เป็นค้อนนะครับ ด้านท้าย ด้ามจับยาว ปลายเป็น nail puller หรือเป็นเขาเรียกเป็น crowbar นะ เป็นชะแลงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวล็อกก็จะเป็นการทำงานแบบนี้ ก็จะบอกสเปคคร่าวๆไว้ว่ายาวเท่าไหร่อะไรของเขานะ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นคำเตือนอะไรของเขา แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับ ตัวอุปกรณ์จะมาใน กันกระแทกนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีปลอกป้องกันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าเจ้าตัวนี้เขาดีไซน์ยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ หน้าตาก็จะดู โดยรวมแบบนี้นะ ผมจะลองเออให้ดูด้านหนึ่งก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ รวมปลอกจะเป็นแบบนี้ ฝั่งขวามือนะครับ รวมปลอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจมีสีอื่นไหมนะ ตอนนี้ก็มาเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับแบบนี้ โอเค เรามาดูกันที่ส่วนปลอกก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้จะมีการติดตั้งตัว attachment หรือตัวติดกับเข็มขัดหรือเสื้อเกราะอะไรต่างๆนะสำหรับพกพาก็คือตัว side squeeze จะบีบไม่ได้นะครับ บีบไม่ลง เราต้องผลักตัวนิรภัยนี้ขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ อ้าออกอย่างนี้ เราถึงจะบีบ side squeeze ได้นะครับ แล้วก็เปิดออกจะมีบานพับกับตัวปรับความกว้างของเข็มขัดนะครับ แล้วขยายหรือว่าเลื่อนตำแหน่งของตัวอุปกรณ์ในการ carry ได้ ซึ่งลักษณะการ carry ของเขาก็จะเป็นแบบ จะเรียกว่าทิปก็ไม่ถูกนะเพราะหัวขวานมันอยู่ด้านข้างนะจะเรียกว่า แทงชี้ลงนะครับ ด้ามชี้ลงเนี่ย pommel นะครับ ด้ามชี้ลงนะครับ พกแบบเอวเราอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อยู่ข้างๆเอวก็ ตัวด้ามก็ชี้ลงพื้นชี้ลงขาแบบนี้นะครับผม ส่วน retention หรือการเก็บล็อกนะครับ ในตัวนี้ก็จะออกแบบมาเป็นตัวปลอกเก็บ ซึ่งวัสดุที่ใช้ผลิตปลอกนี้จะเป็น Kydex นะครับ เป็นวัสดุเทอร์มอพลาสติก ถ้าโดนความร้อนเกิน เจ็ดสิบ องศา มันจะเริ่มอ่อนตัว ถ้าเย็นลงในอุณหภูมิห้องปกติ มันก็ก็จะแข็งคงรูปนะครับ ซึ่งซองปลอกนี้ก็จะนิยมนำไปทำซองปืน ซองมีด ซองดาบ ซองอุปกรณ์นะครับ มีความแข็งป้องกันการบาดนะครับ เบียดทะลุ รวมถึง ไม่ดูดซึมความชื้นน้ำนะครับ มีความทนทานยืดหยุ่นเหนียว ก็ดีเลยนะครับ ส่วนระบบล็อกก็จะเป็นสายรัดนะครับ เป็น strap ด้านล่างแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูว่าทำยังไงเนาะ จะเอาขวานออกมาคือต้องปลดล็อกนะครับ ด้วยการดึงกระดุมตรงนี้ออกก่อนหนึ่งครั้ง นะครับ ยังดึงไม่ออกนะยังติดอยู่ แล้วก็ดัน ล็อกออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีขวานยื่นออกมา ซึ่งดีนะ ไม่ต้องถอดขวานออกจากตัว ปลอกเลยนะครับ สามารถใช้ ด้านนี้เป็นค้อนตอกสมอบก สมมติอ่าสมมติเราอยู่ค่าย Camp เนี่ยใช้ตอกสมอบกเนี้ยนะครับ หรือว่าใช้บดอะไรก็ได้นะครับ ได้เลยโดยที่ยังอยู่ในปลอก แล้วก็คมก็ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานด้วยนะ เพราะว่าเขาเจาะ ตัว ช่องด้านหลังมาตรงนี้ให้ร้อยเชือกหรือว่าให้ขยับนะครับ เลื่อนเลื่อนสายรัดอะไรเงี้ย รวมถึงลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นด้วยการยึดนะครับ rivet หรือว่า eyelet ไว้ให้มันทนทานไม่ฉีกด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดปลอก เปิดล็อกนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็ด้วยการดึงคือยกนะครับ ยกออกจากทางด้านหลังแบบนี้เลย เราจะเห็นว่าตัวขวานก็จะมีซองพลาสติกหุ้มมาอีกที ซึ่ง ไอ้ที่หุ้มมานี่คือเขาก็กันเป็นรอยนะครับ แล้วถามว่ามัน คมขนาดไหนได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคมมากๆนะครับ ขวานคมขนาดตัดกระดาษได้สบายๆเลย เดี๋ยวผมจะลอง หากระดาษตัดให้ดูนะครับ ท้ายๆคลิปแล้วกันว่า เออ มันคมประมาณไหนได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หัวขวานเนี่ยจะมีความหนาของโลหะอยู่เยอะอยู่นะ นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณสัก หกมิลได้ไหมนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็หนาอยู่นะครับ โลหะที่ใช้ผลิตนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเป็น ห้าสิบ ซี อาร์ สิบห้า MoV นะครับ หรือว่าจะเป็น X ห้าสิบ ซี อาร์ MoV สิบห้า นะครับ คือเป็น ซี หนึ่งหนึ่งหก Germany เป็น Stainless Steel นะครับ ที่เด่นมีความโดดเด่นนะครับ หลักๆเลยนะครับ จะเป็น High Mid Range นะครับ Martensitic Steel เป็น Stainless Steel เกรด กลางสูงนะครับ กลางค่อนเป็นทางสูง มีคาร์บอนสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สูงนะ ศูนย์จุดห้าห้า นี่ถือว่าสูงนะ ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ครึ่ง ครึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหม อันนี้ ศูนย์จุดห้าห้า ก็คือเกิน ศูนย์จุดห้า มานิดนึงนะครับ ก็คือครึ่งเปอร์เซ็นต์คาร์บอนนะครับ ก็มีคุณสมบัติทำให้มีความง่ายต่อการชุบแข็ง heat treatment นะครับ ก็คือมีความแข็งพอประมาณเลย แต่มันไม่ได้แข็งมากนะครับ แล้วก็จะมีคาร์บอนสูงที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่มาของ MoV สิบห้า นั่นเองนะครับ ซี อาร์ MoV สิบห้า ก็คือเป็น ซี อาร์ คือโครเมียม MoV คือโมลิบเดเนียมกับวานาเดียมนั่นเองนะครับ โครเมียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความแข็ง แล้วก็ทนการกัดกร่อนทนสนิมขึ้นกว่าเดิมนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แมงกานีส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซิลิคอนก็เพิ่ม toughness อะไรแบบเนี้ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ซัลเฟอร์ แล้วก็วานาเดียม ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ซึ่งขวานเนี่ยมัน ใช้งานคือกระแทกแน่นอนนะครับ ฟันกระแทกแบบลองนึกภาพดูฟันฟันไม้นะครับ ใช้งาน camp งานค่ายตอกตะปูตอกสมอบกอะไรแบบเนี้ยนะครับ ใช้งัดนู่นงัดนี่ได้ มันก็เลยต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ มากกว่าความแข็ง หลักๆแล้วคือยืดหยุ่นมากกว่านะครับ ส่วนของ grinding บริเวณหัวคมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น flat grind หรือจะเป็น saber grind นะครับ saber grind ซึ่ง คมมากนะครับ ผมจะลองตัดให้ดูแล้วกันเนาะ พี่ๆอยากจะดูว่ามันคมแค่ไหนได้อะลองดู แต่ว่าขวานไม่คมหรอก ผมว่าคมนะ คมเลยแหละ ลองดูนะครับ คมเหมือนมีดเลยนะครับ บางคนบอกเฮ้ยไม่คมหรอก คมครับ นี่กระดาษสองชั้นนะครับเนี่ย ถ้าชั้นเดียวน่าจะฟึดเลยนะครับ คมนะ คม เออ บางคนบอกไม่คมเลย ไม่คมเลย คม ผมบอกเลยว่าคมมากนะครับ ลองดู มองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ที่มันไม่ฟลุปๆเหมือนมีดเลยเนี่ย เพราะว่า grinding มันเป็น saber grind แล้วมันหนา มันหนากว่าคมมีดที่เป็น flat grind อะไรแบบเนี้ย หรือว่าเป็นคมมีดที่เป็น saber grind ด้วยกัน เพราะว่านี่มันหนามากเลยนะ นะครับ คมเป็น saber หรือเป็น V เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ convex เหมือนขวานทั่วๆไปที่เราเข้าใจนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็คม ข้างหน้าตรงนี้ก็คมนะครับ เงาเลย คมเลยแหละ ตัดเชือกตัดอะไรได้สบายๆนะครับ ส่วนของผิวข้างนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสเหมือนกัน แต่เขาทำเหมือนออกไซด์สีดำแล้วทำเป็น wear มาเป็นรอยขูดๆนะครับ จะมีชื่อรุ่นคือ OTACLE A1 นะครับ บางคนอ่านเป็น เอ ไอ เอ หนึ่ง อะเนาะ มีรูเจาะไว้เพื่อน่าจะเอาไว้จับในลักษณะที่ ต้องการประคองรวมถึงลดน้ำหนักนะครับ ไม่ให้มัน ดูทื่อๆเกินไป แล้วก็อาจจะเอาไว้แขวนกับตะปูเวลาเก็บอะไรประมาณนี้ ด้านล่างก็จะเป็นกาดเป็นชอยแบบนี้ใช้อย่างนี้ได้ด้วยกระแทกกระแทกนะครับ ใช้ในงานหรือว่าต้องการจะจับใกล้ๆกับตัวคมนะครับ ใช้แบบ ตัดอะไรที่มันละเอียดละเอียด โดยไม่ต้องการใช้แรงกระแทกใช้แรงฟัน ส่วนหัวกระแทกด้านหลังที่เป็นค้อนตรงนี้นะครับ ก็จะมีลายกันลื่นอยู่ ลึกอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะคือเหมือนขันเข้าไปประกบเข้าไปกับตัวหลักอีกทีหนึ่งซึ่งสามารถถอด service ได้เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ออกแบบมามีพื้นที่ในการเคาะทุบได้สะดวกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ O knife อยู่เนาะ คอขวานก็จะโค้งเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้ามเนี่ยจะเป็น full tang ก็คือ บริเวณสันด้ามทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโลหะชิ้นเดียวกันยาวจนถึงปลายตรง pommel ข้างท้ายเลย ซึ่งออกแบบมาเป็นด้ามแบนนะครับ แบนแล้วก็จะมีการทำเหลี่ยมตรงนี้ ผิววัสดุตรงนี้นะครับ ก็เป็น จี สิบ สีเขียวๆนะครับ Ranger Green โอ ดี Green ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ก็จะมีลายกันลื่นเล็กๆ รวมถึงมีการลบความเหลี่ยมนะครับ มีกราฟิกแบบนี้ ยึดไว้ด้วย hex key หรือว่า Allen key นะ ฝั่งละ สาม ตัว ก็เป็น หก ตัว ซึ่งเป็น grip ที่จับถนัดนะครับ แล้วความกว้างความอ้วนถือว่าทำได้ดี ตรงนี้จะมี grip ด้านบนที่ผมออกแบบมาที่บอกตะกี้นะครับว่าจับอย่างนี้ได้ ใช้แบบงานละเอียดไม่ต้องการใช้การกระแทกนะ เพื่อความแม่นยำนะครับ ง่ายขึ้น แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเหมือนเป็นส่วนที่เป็น spot นะครับ ให้เราทราบว่าตรงนี้มันอยู่บริเวณ คอของ คอของขวานแล้ว ตรงนี้ก็ถัดลงมาด้านล่างก็จับมาเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ ท้ายตรงนี้จะเป็น nail puller หรือเป็นที่ดึงตะปู ซึ่งก็จะเป็นปลายสองแฉก มีรูสำหรับแขวนเก็บด้วย แล้วก็สำหรับงัดตะปูด้วยนะครับ ถ้าต้องการจะใช้แหย่เข้าไปแล้วงัดอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้ด้านนี้เซาะเข้าไปแล้วงัดนะครับ งัดขึ้นก็ได้ ด้านนี้ก็จะเรียบๆแบนๆนะครับทำให้มันซอกเข้าไปใน ที่แคบๆได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวกระแทกทุบกระจกเงี้ย ก็ใช้ไอ้นี่กระแทกก็ได้นะครับ โดยรวมแล้วเป็นขวานที่ ออกแบบมาเป็น utility tactical rescue ประมาณนั้นนะ เป็นขวานกู้ภัยนะครับ ขวาน Camp ค่าย ขวานต่อสู้ได้ไหมก็ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ขวานผ่าไม้นะ จริงๆคือไม่ได้ออกแบบมาผ่าไม้โดยเฉพาะ แต่ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ด้วยนะ เพราะว่าตัวขวานเองมันก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่หลักๆคือใช้งานใน Camp ในค่ายเนี่ยน่าจะเป็นขวานที่เหมาะแบบนั้นมากกว่านะ มากกว่าจะเป็นขวานที่เอาไปผ่าไม้ซะทีเดียว หรือว่าเอาไปต่อสู้กันซะทีเดียว เพราะว่าด้านนี้เป็นค้อน ด้านนี้เป็นขวาน เหมือนมีดเลยคมนะครับ แล้วก็ด้ามจับอะไรเอ่ยก็ออกมาได้ดีนะครับ ทำออกมาได้ดี ตรงนี้มีพื้นที่ที่แบบเป็นเหมือนเป็น ปลายนะครับ เวลาสวิงอย่างเงี้ยมันก็ไม่หลุดมือนะ เพราะมันจะติดตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ผมว่าออกแบบมาดูน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมว่าราคาก็ไม่ได้โหดร้ายมากนะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยังไม่ลดนะฮะ ลดแล้วก็น่าจะถูกกว่านี้อีกนะครับ โค้ดส่วนลดอยู่ใต้คลิป description ลิงก์ก็มีนะครับ ไปกดซื้อไปกดสั่งกันเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมเนาะ เพราะว่าอันนี้เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็นขวาน hatchet นะ tactical hatchet นะครับเขา suggest มาแนะนำมาว่าใช้งาน Camp งานค่ายงานกู้ภัยแบบงัด งัดประตู งัดหน้าต่าง งัดรถ งัดอะไรเวลาประสบอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ยใช้เป็นอาวุธได้นะครับ จะบอกว่าเป็นขวานวันสิ้นโลกก็พอได้นะ เพราะว่ามันต้องทำอะไรได้มากกว่าผ่าฟืนถูกไหมใช้ทุบได้ใช้งัดได้นะครับ แล้วก็ใช้ผ่าได้ใช้สับได้ ใช้ต่อสู้ก็ได้ด้วยนะครับ ขวานลุยซอมบี้ว่างั้นเถอะนะครับ ถ้าเอ่อยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็นี่มันมีซองมาให้ด้วยเนาะ ซองแค่ซองก็น่าสนใจแล้วนะสำหรับผมนะ ผมว่ามันก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ มีทั้งค้อนมีทั้งขวานอยู่ในอันเดียวกัน ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครหาขวานลักษณะนี้ที่ราคาไม่โหดร้ายนะ แล้วเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาเจ้าตัวนี้ดูแล้วกันครับ นี่คือ Olight เอ่อ Otacle นะครับ Otacle A1 นะครับ Hatchet Tactical Hatchet นะครับ Rescue Hatchet ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Olight Urban Gears หรือว่า Tactical Gears หรือว่าเป็น Survival Gear Camp Camp Outdoor อะไรพวกนี้ได้เลย เก็บก็แบบนี้นะครับผม เปิดตรงนี้ออกมาก่อนนะ นี่เป็นด้านท้ายนะครับ เราก็หันด้านที่เป็นท้ายแบบนี้นะครับ ลง แล้วก็เอาด้านคมใส่เข้าไปนะครับ ง้างนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ดัน มันก็จะป้องกันคมนะครับ จากนั้นก็นำสายรัดมารัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ retention ตรงนี้ก็จะมีเป็นหลุมๆนะครับ เอาไว้ล็อกกับตัวด้านล่างนะครับ แล้วก็รัดแบบนี้ นี่ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ไม่รู้มีโปรโมชั่นเดือนนี้ วันที่เท่าไหร่ก็อ่านใต้คลิปแล้วกันเนาะ อย่าลืมเนาะ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.